2 ทุ่มก็ให้เพิ่นเทศน์ชั่วโมงเดียวดอก แบ่งให้เพิ่นบ่ได้บ่ ให้ผู้เฒ่านำ เขาว่าสัก เอา แต่ให้เทศน์ชั่วโมงนึงเด้ หมู่สิเสียอารมณ์บ่ได้เต้นอาหาร 2 ทุ่มครึ่งอาตมายังบ่ทันมา ไปเทศน์อยู่อำเภอรัตนะ ผู้อ้าย หลวงพ่ออยู่ไสเดี๋ยวนี้ ผมก็ออกจากรัตนะ อย่าให้อาตมาไปเถาะ มัน 2 ทุ่มครึ่งแล้ว พอละอาตมาเมื่อยแล้วบ่เทศน์ดอกว่าซั่น ให้หมอลำลำไปโลด เดี๋ยวเขาสิด่า บ่ บ่ได้ บ่ได้เด้อหลวงพ่อ บ่ได้ ผู้เฒ่าสิด่าผม ผู้เฒ่านั่งถ่าอยู่นี่เต็มหนึ่ง เป็นร้อยพุ้นเด้ ร้อยก็สิเป็นหยัง มันสู้หมอลำบ่ได้ ได้ หลวงพ่อมา มา ให้ผู้เฒ่าแน่ ขะน้อย ขะน้อยมา นิมนต์ นิมนต์ ฮอดเคิ่งทางก็โทรนำ อาตมาก็เลยมา มาฮอดหมอลำก็ตึงตึงตึง ตึงตึงตึง ตึงตึงตึง เฮ้ว เฮ้ว อยู่พุ้น บัดหมอลำจบเพลง บักอ้ายก็ว่า สวัสดีนะครับ พ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนนะครับเด้อ ญาติพี่น้องเขานะ บัดตานี่ก็ฟังเพลงไปละหันได้ประมาณสักห้าหกเพลง บาดนี้หลวงพ่อเสริมเพิ่นมา บาดนี้สิให้หลวงพ่อเสริมเพิ่นเทศน์ พระผีบ้าแล่นมาตายง่ายๆ เนี่ยกำลังเต้นม่วนๆ พระก็ลงวัดบ่ได้บ่ แล่นมาตายแล้วก็บาดงานเขา ก็เฮาล่ะเป็นผู้นิมนต์เพิ่น นิมนต์ก็นิมนต์ บ่ฮู้จักความตายแท้ นิมนต์ยามเต้นร้าย บักขี้เหล้ามันด่า เครื่องเสียงก็บ่มี ก็อาศัยเสียงของฮ้านหมอลำว่าซั่น อ้าว ก็ซั่นนิมนต์หลวงพ่อขึ้นฮ้านหมอลำเลย คักบ่บาด เวทีบ่มีเด้อหลวงพ่อ ขอเก้าอี้ เก้าอี้ตัวนี้เราไปตั้งกึบโลด อาตมาก็เลยนั่ง ก็เลยไปเทศน์ที่ละบาด เทศน์เว้าไปเว้ามา คือเว้าให้พวกหมู่เจ้าฟังนี่ บักขี้เหล้าจนหัว <laughs> พวกผู้เฒ่าก็ <laughs> อยู่ ผู้นั้นก็หัว เทศน์ 2 ชั่วโมงมันลืมคาวเลย บ่มีบักใดอีใด เบิดเวลาเด้อ บ่มีไผว่าเลย นั่งหัวเสย จนกระทั่งสองบักขี่มอเตอร์ไซค์ซ้อนกันมา เอ๊ะ จอดอยู่วางพุ้น โห หมอลำคณะนี้แสดงคือเว้ย โอ้ ห่มผ้าคือขนาดนั้น คือผ้าแห้งเลยเว้ย มึงว่าแสดงเรื่องหยังวะ กูว่า <laughs> กัณหาสาลีเด้อเฮ้ย ผมว่า คือกัณหาสาลี คือบ่มีกัณหาสาลีเด้อ ก็ตอนนี้ก็สิบ่ได้เข้าฉากพุ้นแล้วมั้ง เห็นเสียงคนเฮ ยังว่าแสดงเรื่องหยังวะ คือหัวแนวนี่วะ ผมว่า สองโตจอดมอเตอร์ไซค์ได้ฟ้าวย่างกลับไปยืนหน้าฮ้าน ลูกพี่ ลูกพี่ ขอล็อกสะเดิดหน่อยนะ <laughs> โอ้ย บักผีบ้า บ่ฮู้บ่พระ พระแล่นขึ้นไปตายยังตึงบุญ <laughs> เจ้าภาพจึงมาแก้ไป